สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุด โปรแกรมการแข่งขันปรับเปลี่ยน วันนี้หงแดงมาพร้อมกับเบอร์เรทอัปเดตล่าสุดนะ เบอร์เรทเนี่ยได้จากเพจพานุพงษ์เจริญศรีเพจพานุพงษ์เจริญศรีกรุณาส่งเบอร์เรทให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรท ถือว่าเป็นเบอร์เรทอัปเดตล่าสุด วันนี้มาพร้อมฟอร์มล่าสุดอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้พร้อมมวยรักมวยชอบ เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งมวยรอบปูนเสือรอบสิบหกคนสุดท้ายสาย บีนะ วันนี้คู่หนึ่งจะได้ทราบว่าใครจะตกรอบเป็นคนแรกใครจะได้ไปต่อ โรเด็กวปัญญาไววันนี้เจอกับก้องเมืองไทยสพงษ์อมรร้อยสิบสอง ก้องเมืองไทยเนี่ยถูกดันขึ้นมาจากตัวสำรองนะ แทนนะแทนบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทพันธ์ ทีมงานมวยรอบปูนเสือมองว่าบรรลือศักดิ์เล็กนะห่างจึงถูกปลดออกดันนะดันก้องเมืองไทยมาอยู่ในลายถ่ายทอดสด โรเล็กเนี่ยสิบแปดจากศรีสมเด็จร้อยเอ็ดนะขณะที่ก้องเมืองไทยเนี่ยสิบแปดจากสตูล โรเล็กฟอร์มล่าสุดนะมวยรอบปูนเสือแพ้ศิลาชัยสอทอ แมนนครระยองนะโอ้วันนั้นเบียด แพ้ยกห้านิดเดียว ขณะที่ก้องเมืองไทยนะก้องเมืองไทยเนี่ยล่าสุดแพ้ศิลาชัยสอทอแมนนครระยองแล้วก็ไม่ได้ชกอีกเลยรอโปรแกรมนะสุดท้ายถูกดันขึ้นจากตัวสำรองมาอยู่ในลายถ่ายทอดสด มวยคู่นี้นะเป็นมวยขวา แข้งขวาหนักแรงเปิดเกมหมัดขวาศอกขวาเข่าในดีเป็นมวยทางเดียวกันไฟเตอร์เปิดเกม เลทเปิดหน้าเลทเปิดโรเล็กต่อ สามสอง มวยคู่นี้กูรูแฟนมวยไทยเจ็ดสีมองว่าโรเล็กนะได้เคลื่อนไหวมวยรอบปูนเสือได้ชกมวยรอบปูนเสือ ดูว่าความพร้อมดูดีกว่า อาวุธมวยใกล้เคียงกันสุดๆเบอร์เรทแสดงถึงความเชื่อมั่นออกมาที่โรเล็ก ต่อ สามสอง คู่หนึ่งนะหงแดงให้อยู่ไปที่โรเล็ก เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองคู่สองมวยรอบปูนเสือ รอบสิบหกคนสุดท้ายสายบีชนะผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้าย ศิลาชัยสอทอแมนนครระยองวันนี้เจอกับฉลามเงินสิงห์มาวินร้อยสิบสองมวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมานะ เป็นศิลาชัยเคยเบียดชนะมาวันนี้มาเจอกันอีกครั้งมวยรอบปูนเสือ ที่ช่องเจ็ด ไม่ง่ายด้วยกันทั้งคู่ ศิลาชัยเนี่ยสิบเก้าจากบ้านค่ายระยองนะขณะที่ฉลามเงินสิบเจ็ดจากสงขลา ฟอร์มล่าสุดนี่ศิลาชัยชนะโลเล็กวอปัญญาไว ขณะที่ฉลามเงินเนี่ยชนะบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทพันธ์ ซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว ก็ต้องศิลาชัย ถีบขวาแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคมขวางหน้าแทงทำได้ดีสรีระรูปร่างดี ขณะที่ฉลามเงินนะฉลามเงินซ้าย ในอาชีพนอกนี่เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกคมในถือว่าเป็นจุดแข็ง มวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงชอบไปที่จังหวะฝีมือของศิลาชัยเลทเปิดศิลาชัยต่อ สิบเอ็ด แปด วันนี้หงแดงมองว่าศิลาชัยดูว่าหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยเบอร์มวย ดูดีกว่าสรีระรูปร่างดูดีกว่าวันนี้ในถ้าไม่ปะทะก็ต้องถีบออกวางแข้งถีบออกวางแข้ง พลิ้วไปเรื่อยนะใช้ซ้ายยาวให้เป็นประโยชน์ วันนี้นะวันนี้ศิลาชัยสทแมนนครระยอง จะเบียด เฉือนชนะฉลามเงินสิงห์มาวินผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้าย เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่คู่สามนะคู่สามนี่รองคู่เอกปรับเปลี่ยนเลย ส่วนคู่สามเดิมถูกดันไปเป็นคู่เอกวันนี้นะคู่สามรองคู่เอกได้ฤทธิชัย วอเทคโนหลวงปู่สวงเจอกับนี่เลย เพชรตาปี พียูผ้าใบหรือเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ มวยคู่นี้ถือว่าถูกคู่ถูกเวลาถูกตลาดฝีมือครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่วันนี้มาเจอกันที่พิกัด สบายสบายร้อยยี่สิบห้า ฤทธิชัยสิบเก้าจากน้ำยืนอุบลนะฟอร์มล่าสุดแพ้ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ เสมอดีเซลเล็กมารวมใจเพื่อนสุดท้ายชนะน็อกยกสี่เพชรอันวาสารฝันกีฬานาทวี ขณะที่เพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์หรือ พี ยู ผ้าใบ ยี่สิบเอ็ดจากสุราษฎร์ธานีนะชนะสิริโชคสพงษ์อมร ชนะพลชัยห้างทองเมลดาสุดท้ายแพ้วันวิเศษลูกบ้านใหญ่ จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่เป็นมวยขวา พริ้วหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยคู่นี้นะจังหวะสองจังหวะสามไม่ชัวร์ไม่ออกเป็นมวยอาวุธใกล้เคียงกันมากๆเลทเปิดนะ เลทเปิดเนี่ยฤทธิชัยต่อสิบเอ็ด แปด มวยคู่นี้หงแดงมองว่ารองได้ อาวุธเนี่ยเบียดคู่ขี้สูสีแต่ขณะที่จังหวะ การทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้เช่นว่าลูกถีบทำลายจังหวะลูกศอก หงแดงยังมองไปที่เพชรตาปีดูว่าเพชรตาปีมีลูกเหล่านี้ลูกรายละเอียดเหล่านี้ดูดีกว่า วันนี้มวยคู่สามรองคู่เอกนะหงแดงมองว่าฤทธิชัยต่อสิบเอ็ด แปดสามารถรองเพชรตาปีได้ วันนี้ คู่สามรองคู่เอกให้อยู่ไปที่เพชรตาปี เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณา อย่าลืมดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาที่คู่เอกนะโอ้คู่เอกนี่ถูกดันลงมาจากคู่สามมาชกเป็นคู่เอก พยัคฆ์อุดรออุดรหรือเทิดเกียรติประกรณ์พรสุรินทร์นะเจอกับโรบินฮูดอินไฟสไตล์หรือเพชรท่าเรือ ร้อยยี่สิบสอง พยัคฆ์อุดรนี่ยี่สิบสองจากสุรินทร์นะขณะที่โรบินฮูดยี่สิบสี่จากระนอง เทิดเกียรติล่าสุดเนี่ยชนะนอกยกสองแสงสอโชคมีชัยชนะเพชรภาสอโสพิษสุดท้ายแพ้เพชรแสนสุขโชคบางแสน ขณะที่โรบินฮูดเนี่ยชนะ เพชรชาวลิตเพชรยินดีแพ้เพชรนำโชคสจโต้งปราจีน แพ้นอกยกสี่อัตชัย กีฬาสปอร์ต ในอาชีพก็ต้องเทิดเกียรตินะเป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาในเหนียวแน่นขณะที่โรบินฮูดนี่โรบินฮูดซ้ายฝีมือครบเครื่องถีบขวาวางซ้าย ศอกหมัดดีขวางหน้าแทงทำได้ดี วันนี้หงแดงนะมวยคู่นี้เลทเปิด พยัคฆ์อุดรต่อสิบเอ็ด แปด พยัคฆ์อุดรหรือเทิดเกียรติเนี่ย ในอาชีพฝีมือก็ต้องโรบินฮูดวันนี้หงแดงชอบ ไปที่จังหวะฝีมือของโรบินฮูดชอบทางมวยนะ โรบินฮูดนี่สรีระรูปร่างดีโอเคหายไปนานแต่หายไปนานไม่น่าจะมีปัญหาเพราะล่าสุดเด็กเจออัธชัยมาก็ถือว่า ไม่ธรรมดาเหมือนกัน วันนี้น่าจะใช้ซ้ายยาวให้เป็นประโยชน์ขณะที่เทิดเกียรตินาทีทองไม่มีวันนี้โรบินฮูดไม่กลัวมวยไม่มีนาทีทองโรบินฮูดไม่กลัววันนี้ซ้ายซ้อมอยู่ เอฟ เอ Group แข้งซ้ายหนักแรงสรีระรูปร่างดีวันนี้ คู่สี่นะหงแดงให้รองไปที่โรบินฮูดเลทเปิด พยัคฆ์อุดรต่อสิบเอ็ด แปด ชอบสี่ชอบไปที่โรบินฮูดนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่เจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอัปเดตล่าสุดโปรแกรมการแข่งขันปรับเปลี่ยน วันนี้หงแดงมาแบบชนเรท เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดนะจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาที่มวยชอบนะ ชอบหนึ่งเนี่ยหงแดงชอบไปที่ โรเล็กวอปัญญาไว โรเล็กมองว่านะพร้อม เคลื่อนไหว อาวุธหนักแรงวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือน ก้องเมืองไทยสปงมร ได้ไปต่อมวยรอบปูนเสือ ชอบสองนะหงแดงชอบมาที่ศิลาชัยสอทอแมนนครระยอง วันนี้มองว่า หลักเหลี่ยม ไอ คิว นะ ดี ฝีมือครบเครื่องวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะคู่ปรับเก่าฉลามเงินสิงห์มาวิน ผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายมวยรอบปูนเสือ ชอบสามวันนี้หงแดงชอบมาที่เพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์มวยคู่นี้หงแดงมองว่ารองได้ เพชรตาปีอาวุธทุกอย่างนะเบียดคู่ขี้สูสีกับฤทธิชัยแต่มีเรื่องของลูกรายละเอียดลูกทำลายจังหวะลูกศอก มองว่าเพชรตาปีครบเครื่องกว่าวันนี้เพชรตาปีจะเบียดเฉือนชนะฤทธิชัยวอเทคโนโลหลวงปู่สวงสนุกสนุกเลยนี่คือชอบสามเลทเปิดนะเลทเปิดฤทธิชัยต่อสิบเอ็ด แปด ส่วนชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่โรบินฮูดอินไฟสไตล์ มองว่าคู่ต่อสู้ไม่มีนาทีทองวันนี้โรบินฮูดไม่มีกลัวทางมวยได้เปรียบออกก่อนได้เปรียบแข้งซ้ายยาว สรีระรูปร่างดีจะเบียดเฉือนชนะพยัคฆ์อุดรอวุธอุดร สนุกเลดเปิดพยัคฆ์อุดรต่อ สิบเอ็ดแปด วันนี้ให้อยู่วันที่โรบินฮูด นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตาม เอฟ ซี ต้องการข้อมูลอัปเดตล่าสุดช่างก่อนชก ช่างก่อนชกเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับโรงพาง ถือว่าเป็นข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุดมาพร้อมกับเปอร์เรตมวยรักมวยชอบพร้อมทีเด็ด วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ